สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรม G-Power โปรแกรมสำหรับคำนวณขนาดตัวอย่าง คลิปนี้เป็นคลิปที่ 8 เนื้อหาในวันนี้จะเป็นเรื่องการหา Effect Size สำหรับ ANOVA โปรแกรม G-Power เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปเพื่อคำนวณหาขนาดตัวอย่างที่ให้ใช้ฟรี อาจารย์มหาวิทยาลัยหลายๆคนแนะนำให้นิสิตนักศึกษาใช้แทนทาโร่ยามาเน่ โดยเชื่อว่าสถิติที่วิเคราะห์แตกต่างกัน ควรต้องการขนาดตัวอย่างที่เหมาะสมต่างกันด้วย ขนาดตัวอย่างที่เหมาะสมไม่ควรจะน้อยเกินไปหรือมากเกินไป ผู้ที่ใช้สูตรทาโร่ยามาเน่หรือสูตรคำนวณอื่นๆนะครับ ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อตกลงของผู้พัฒนาสูตรทำให้การใช้สูตรทาโร่ยามาเน่นั้นนะครับ ใช้ ในทางที่ไม่ค่อยเหมาะสม โดยที่คำนวณหา n ได้จากทาโร่ยามาเน่ แล้วก็ทำการเก็บ ตัวอย่างนะครับ โดยไม่สุ่มนะใช้วิธีการเก็บ ตามสะดวกนะครับของผู้วิจัย ทำให้ ไม่ได้ปฏิบัติตามเงื่อนไขข้อตกลงของ การได้มาของตัวอย่างนะครับ ความน่าเชื่อถือ ก็ ลดลง แนวทางใหม่ก็คือการใช้ G-Power นะครับ เป็น วิธีการเลือกวิธีการหนึ่งนะ ทีนี้ ในสิ่งที่เราจะพูดถึงก็คือการคำนวณหา Size Effect ใน ANOVA นะครับ ANOVA ก็เป็นการทดสอบความแตกต่างของค่าเฉลี่ยตั้งแต่ ในประชากร 3 กลุ่มขึ้นไป บางทีก็จะเรียกว่า F-test หาก significant จะทราบเพียงว่ามีอย่างน้อยหนึ่งคู่ที่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ แต่ผู้วิจัยจะไม่รู้ว่าเป็นคู่ไหนนะครับ จะต้องทำการเปรียบเทียบ post hoc multiple comparison ก่อน สำหรับ ตัวอย่างของการวิเคราะห์ one way ANOVA ก็ เป็น รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็คือ มีการเปรียบเทียบระหว่าง between group กับ within group นะครับ ได้ค่า f มานะครับ อันนี้ f นี้นะครับ significant ครับ ตัวนี้เป็นเรื่องของ use กับ อะไรครับ ความถี่ในการใช้บริการนะครับ ทีนี้ในการคำนวณหา effect size นะครับ ถ้าจะคำนวณด้วยมือนะครับ เราจะต้องมีค่าเฉลี่ยนะครับ อันนี้จะถูกเรียกว่าแกน mean ค่าเฉลี่ยของตัวแปรนะครับ แล้วก็ SD นะตัวนี้จะไว้ใช้ตอนที่ หาร นะครับ ก่อนที่จะถอด square root นะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นค่าเฉลี่ยในแต่ละกลุ่มครับ ค่าเฉลี่ยในแต่ละกลุ่มนะครับ ทีนี้ เราคำนวณหายังไงนะครับ ตัวค่าเฉลี่ยในแต่ละกลุ่มก็จะเรียกว่า factor mean นะครับ factor mean อันนี้กลุ่มที่ 1 factor mean ก็ 2.6 factor mean กลุ่มที่ 2 2.7 factor mean ตัวที่ 3 ก็ 3.07 นะครับ อันนี้เราก็ไป run descriptive ออกมาก่อนนะครับ แล้วค่อยคำนวณหา จากนั้นนะครับเราได้แกน mean แล้วนะครับ ก็คือ 2.769 นะครับ ก็นะใช้เหมือนกันหมด ดูความแตกต่างระหว่าง factor mean ลบด้วยแกน mean นะครับเราก็จะได้ลบ 0.147 0.0007 0.3035 นะครับ จากนั้น ยกกำลังสองครับ ยกกำลังสองของตัวข้างหน้า นะครับ เราก็จะได้ตัวเลขมานะครับ ตัวเลขที่เป็นทศนิยม เวลายกกำลังสองมันก็จะได้เป็นทศนิยมนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ จุด3นะครับ ยกกำลังได้จุด09เนี่ยนะครับ ก็จะได้ยก จากนั้นก็มารวมครับ เอา 3 ตัวนี้มารวมกัน ได้ตัวนี้แล้วก็ หารด้วย n นะครับ หารด้วย n จากนั้นก็ ทำการนำเอา standard deviation นะครับ ก็คือที่คำนวณได้ตัวนี้นะครับ มานะครับ แล้วก็ทำการ square root นะครับ square root average หารด้วย SD นะครับ square root average หารด้วย SD แล้วก็จะได้ตัว size effect ครับ ทีนี้เมื่อเราได้ size effect แล้วก็นำไป ใส่ใน G power นะครับ size effect ก็คือ 0.218 นะครับ ตัวนี้เราก็ใช้ default นะ ก็คือ ตัว ถัดมาที่เราจะต้องทำการปรับแก้ก็คือตัวกลุ่มนะครับ เราใช้ 3 กลุ่มก็ปรับแก้เป็น 3 จากนั้นก็ อัลฟาเราใช้เหมือนเดิมนะครับเบต้าก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็มาอันนี้เป็นค่า power นะครับก็คือ1ลบเบต้านะครับ เราจะใช้จุด95 เหมือนเดิม เมื่อคำนวณหาเราจะได้ n อยู่ประมาณ 330 นะครับ ตกกลุ่มละ 110 นะครับ ทีนี้เราลองมาคำนวณนะ ก่อนอื่นนะครับท่านจะต้องคำนวณหาค่าเฉลี่ยแกน mean กับตัว factor mean ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูตัว Data ก่อนนะครับ อันนี้เป็นกรณีที่ท่านทำวิจัยแล้วอยากจะต่อยอดงานเดิมนะครับ แล้วก็งานเดิมก็มีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ งานเดิมมีข้อมูลอยู่แล้ว แล้วก็ มาทำการคำนวณหานะครับ อันนี้เป็นตารางเป็นข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูล ก่อนอื่นนะครับ เราก็ ไปที่ analysis นะครับ เลือก descriptive ครับ ตัวแปรที่ ตามเราก็คือ use นะครับ ผมก็ดึงมานะครับ ดึงมาแล้วก็ตอบโอเคนะครับ สิ่งที่เราได้ก็คือตัวนี้ครับแกน mean กับ standard deviation นะครับ เราได้ 2 ตัวแล้วนะครับ แกน mean กับ standard deviation ตัวที่เราต้องการอีกตัวหนึ่งก็คือว่า mean ของแต่ละ factor mean นะครับ เราต้องการ factor mean ตัวนี้นะครับผมจะใช้ความถี่นะครับ ความถี่ ผมก็จะไปที่ data ก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ split file นะครับ ผมจะเลือก pair group เป็น factor mean นะครับ แล้วก็ตอบโอเคนะครับ จากนั้นก็ไปที่ analyze เลือก descriptive descriptive อีกทีหนึ่งครับ แล้วก็ตอบโอเค อันนี้ นะครับ เราก็จะได้ตัวแกน mean กับ factor mean พร้อมกับ SD นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็จะบีบตัวนี้ลง นะครับ ประมาณนี้ เอามาไว้แถวนี้ดีกว่า นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ใช้แล้วนะครับ ผมก็จะได้ 2 ตัวนี้นะครับ ตัว factor mean ก็คือ 2.6 นะครับ 221 นะ 2.6221 กลุ่มที่ 2 ก็คือ 2.7 นะครับ 698 ตัวที่ 3 ก็คือ 3.0726 นะครับ ตัวที่ เป็นแกน mean เนี่ยครับ ก็คือข้างบนนะครับ 2.7691 นะครับ ใช้เหมือนกันหมด จากนั้นนะครับเราก็มาคำนวณครับ แล้วก็ตัวที่ต้องดึงมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ครับ standard deviation นะครับ เราได้ข้อมูลเราเข้ามาคำนวณหาครับ ตัวแรกเราคำนวณหาส่วนต่างก่อนก็เอานะครับ เอา factor mean ลบด้วย อะไรครับ แกน mean นะครับเราจะได้ตัวนี้ แล้วก็ลากสูตรไป เมื่อได้ตัวนี้เสร็จแล้วเราต้อง ยกกำลังสองตัวนี้ครับ ยกกำลังสองนะครับ แล้วก็ลากสูตรไปนะครับ ตัวนี้ติดลบ 07นี่หมายความว่าทศนิยมเนี่ยมันจุดน้อยมากครับน้อยมากประมาณเท่าไหร่ครับ6ตำแหน่งอ่ะ7ตำแหน่งถึงจะมีตัวเลขนะครับ เราก็มาดูที่นี้ตัวนี้ก็คือ sum ครับ sum ก็จะใช้ แล้วก็ sum ตัวไหนครับ sum ตัวนี้นะครับ3ช่องนี้ จากนั้นก็ average ครับ เท่ากับตัวนี้หารด้วย n n ก็คือ 3 กลุ่มนะครับ จากนั้นก็ได้ค่า SD ดึงมาแล้วนะ ทีนี้ size effect ครับ size effect นั้น นะครับเราใช้ square root นะครับ sqrt นะครับแล้วก็วงเล็บเปิด เอาตัว average ที่คำนวณได้ตัวนี้นะครับหารด้วย ตัว SD ตัวนี้นะครับแล้ววงเล็บปิด ตัวนี้ก็คือ size effect ครับ นะครับ 0.218 นะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็ไปเปิดที่ G power ครับ นะครับ เปิดที่ G power ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือหน้าตา G power นะครับ เราไปเลือกนะครับANOVA มันจะเป็น F-test นะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ จะทดสอบ one way ก็ได้นะครับทดสอบ one way ก็เลือก one way นะครับ แล้วก็มากำหนดตัวนี้ครับ 0.28 นะครับ 218ตัว alpha beta alpha กับ power ก็ใช้ default ครับ ส่วนตัวกลุ่มนั้นนะครับมี 3 กลุ่มก็เปลี่ยนนะครับ จากนั้นก็ calculate นะครับเราจะได้ 330 นะครับถ้ามี 3 กลุ่มก็กลุ่มละประมาณ 110 นะครับ110 อันนี้ก็คือวิธีการคำนวณนะครับหา effect size นะครับด้วยมือนะครับการหา effect size ด้วยมือ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน 2 ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทยขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ